อ๋อค่ะย้อนมาค่ะเลยสุดเข้าแรงพื้นเป็นนั่งเสียงจิ้นเนี่ยค่ะเนาะเฮ็ดจังเฮ็ดมาเฮ็ดกันค่ะเมื่อไหร่เนี่ยค่ะเนาะเมื่อไหร่จะมาลาดเอาค่ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะเนาะอันนี้เป็นแป้งข้าวกาบหรือว่าข้าวโพดเป็นกาจังไหนค่ะมาผสมแป้งกันค่ะเนาะบ่ล่ามอำทุกก็ตรงเอาค่ะอย่างละถ้วยเนี่ยค่ะเนาะได้แป้งข้าวโพดค่ะหนึ่งถ้วย ใจแป้งข้าวโพดอ่ำใจแป้งข้าวโพดมันนะคะเนาะแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะหนึ่งถ้วยค่ะเนาะ นี่ค่ะอย่างละถ้วยค่ะผสมกัน แล้วก็ใส่น้ำค่ะล้ามใส่เอานะคะเนาะ แล้วก็มาเกาแป้งมันให้มันเข้ากันค่ะ เกาแป้งมันเกิมเอานะคะเนาะแล้วก็มาเอาน้ำถุนค่ะที่เขาค่ะซื้อถุนขาวนะคะเนาะมาเจไว้ค่ะมาเอาแต่น้ำนะคะเนาะลามใส่ด้วยทุนขาวหมอกครึ่งก๊อกในนะคะเนาะ นี่ค่ะตั้งน้ำถุนให้มันเหลือใจไหนนะคะเนาะแล้วก็เอาแป้งข้าวเจ้าที่เขาค่ะนอกไว้มาใส่ค่ะ ใส่แล้วก็เกาได้เด้งนะคะเนาะอย่าไปปล่อยมือค่ะ เหมือนไหนมันจะเหนียวแล้วนะคะเนาะอย่าไปปล่อยมือค่ะ นี่ค่ะเนาะเกาคือมันเหนียวๆจะไหนค่ะนะ นี่ค่ะ จะใส่ผงหวานอิดค่ะก็ใส่เกลืออิดนะคะเนาะป้อมใส่เกลือผงหวานไล่มันจางหน่อยนะคะเนาะ เมื่อในก็สุกแล้วนะคะเนาะมาเอาใส่ถาดกันค่ะ นี่ค่ะเอาใส่ถาดแล้วนะคะเนาะ ใส่ถาดแล้วก็ไปหึงกัดค่ะ เดี๋ยวก็มาตั้งน้ำส้มกันนะคะเนาะเอามาเขือส้มเล็กๆซะไหนเฮ็ดน้ำส้มค่ะเดี๋ยวก็จะใส่ยอดส้มขอนป้าเนี่ยค่ะ รอบนี้อำไลมองผักกาดส้มไว้นะคะเนาะเอายอดส้มขอนกับมะเขือส้มเล็กๆในเฮ็ดส้มมันเนี่ยค่ะ ต้มน้ำส้มแล้วก็มาตามผ้าห่อกันค่ะ บอกในก็ไล่เอานะคะเนาะ น้ำมันเลือดก็เอากระเทียมโคค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วก็เอามะเขือส้มใส่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะใส่พองหวานค่ะแล้วก็มาเกาคือมันเข้ากันค่ะอันนี้เป็นเคข้าวแรงพื้นพี่น้องแซนวีนะคะเนาะนอกมะเขือส้มหึงแล้วๆเจ้าไหนค่ะ มะเขือส้มสุกแล้วนะคะเนาะปรุงแล้วค่ะแล้วก็มาตำขิงค่ะใส่ป้าขิงนะคะเนาะ ขิงอ่อนก็ไล่แล้วค่ะตักใส่หวานค่ะ ข้าวแรงพื้นกัดเอานะคะเนาะมาใส่ข้าวแรงพื้นกันค่ะมาซอยข้าวแรงพื้นกันค่ะ นี่ค่ะ ตัดแล้วก็มาซอยกันค่ะ นี่ค่ะมาซอยกันค่ะ เอาน้ำส้มขอนใส่ค่ะน้ำส้มขอนแรงของสองห้องนะคะเนาะแล้วก็ใส่เคมะเขือส้มค่ะ ผักกี้ใส่ค่ะใส่ขิงค่ะ ใส่ผักขอโคค่ะใส่งาค่ะบ่มีถั่วลินก็ใส่ถั่วลินป้านะคะเนาะ แล้วก็ใส่หมักพริกโคค่ะ อันในซ้ำอ่ำใส่น้ำนะคะเนาะสำหรับคนที่อ่ำเจียกินน้ำส้มนะคะ ถ้วยนี้ซ้ำใส่น้ำส้มนะคะเนาะ มันก็ป้ออ่ำมักเข้มะเขือส้มเนี่ยก็ซื้อถั่วเน่าส้มเครื่องมานอกใส่น้ำใส่ก็ไล่ดินะคะเนาะ อัน